เพราะว่าคนไข้อันเนี้ยคนไข้เขาไอ้ ปวดสะโพกนานๆเนี่ยแล้วเราสอนสอนดูโออ่ะสอนสองอย่างอ่ะคราวนี้คนไข้จำไม่ได้ก็คือเวลาเรามีปัญหาปวดสะโพกแล้วมันเดิน เดินแล้วมันเดินไอ้ปวดหลังแล้วลงสะโพกอ่ะเดินแล้วมันไม่มีแรงอ่ะต้องต้องทำสองท่านี้คนไข้จำไม่ได้ นะ สองท่าก็คือท่าท่ายืดสะโพก นะ ท่ายืดสะโพก คือยืดสะโพก นะมันจะคู่กับไอ้นี่ สะโพกก็คือใช้เลขสี่เลขสี่นี้คนไข้ทำก็ไม่ค่อยจะ ถูกเท่าไหร่ นะยกหัวก็ได้ไม่ยกก็ได้นะถ้าดึงไม่ได้ดึงอย่างนี้นะถ้าดึงได้ก็ดึงอย่างนี้อย่างนี้ นะอาจารย์ว่าเวลาเราเราดึงคนไข้อะ ค้างอย่างเงี้ย นะ มันจะสบายไม่ต้องนับเลยค้างไว้เนี่ยเลย นะเป่าลมเอา นะ ถ้าไม่ตึงก็ขยับมาอีกอย่างนี้ นะอันนี้เราจะยืดสะโพกอันนี้ยืดสะโพกซ้าย นะ ยืดอย่างนี้นะเลขสี่เลขท่าเลขสี่ หาหาหามุมมัน นะหามุม หามุมที่มันรู้สึกว่ามันตึงเนี่ยตึงก็ค้างไว้อย่างเงี้ย นะฮะนะถ้าจะยืดฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะ ยกขึ้นมาดูก็ได้นะยกหัวขึ้นมาดูก็ได้ ค้างไว้เลย คือเอาเท่าเท่าที่ได้อะค้างไว้อันนี้เราจะยืดสะโพกก่อนพอยืดแล้วมันมันรู้สึกว่า มันมันคลายลงแล้วเนี่ยเราค่อยมาเพิ่มมันจะคู่กับการเพิ่มไอ้นี่ เพิ่มไอ้แนวแกนกลางก็คือเพิ่ม การเพิ่มแนวแกนกลางก็คือเพิ่ม แนว กระดูกสันหลังอย่างเงี้ยเราก็ใช้การเกร็งเอาเกร็งอย่างเงี้ยนะ ถ้าเกร็งอย่างนี้มันจะเกร็งไปหมดเลยนะเนี่ย นะ มันเสียเวลาในการทำพอเกร็งเสร็จเอาข้อเท้าด้วยกระดกข้อเท้าเกร็งข้อเท้าด้วยอีกนะพอเกร็งแล้วมันจะได้หลายอย่างเกร็งก้นอีกนะขมิบก้นยกก้นขึ้นมาอีกนะถ้าอย่างนี้ถึงแรกใช้มือดันได้ถ้ามือดันก็กอดอกไว้อย่างนี้ดันเลยอย่างนี้นานนานๆเลยก็ได้นะ มันจะประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาทีมันจะล้าล้ามากเมื่อยล้าไม่ไหวแล้วก็จะมาตกประมาณสิบห้าวินาทีค่อยๆเอาลง นะเห็นไหมมันจะร้อนวูบเลยนะถ้าเราทำถูกมันจะร้อนวูบ กดไปเลยกระดกกระดกก็เก่งนะแล้วก็ขมิบก้นแล้วก็ยก เนี่ยมันจะคู่กันนะฮะคู่กัน บางคนก็บอกให้นับก็ได้ไม่นับก็ได้แล้วแต่นะแต่ให้นานหน่อยหนึ่งนานจะรู้สึกว่าเราล้าไม่ไหวแล้วนะมันไม่ไหวแล้ว ตกประมาณสามสิบวินาทีนานมากก็วางลงนะทำกี่ครั้งดีก็ประมาณสิบครั้ง นะ ทำสิบครั้งแล้วก็เนี่ยสองท่านะ สองท่ามันจะได้ไม่ มันจะได้คู่กันนะก็คือก็คือ แนวแกนกลางดีสะโพกยืดเวลาเดินมันก็จะมีนะกด กดหัวใจตรงนี้ นะกดด้วยหัวใจแล้วก็แชร์ด้วยขอบคุณนะครับ